สวัสดีครับ วันนี้ทางช่องจะพาไปรู้จักกับกุนุงปาดังนะครับ หรือเนินเขาศักดิ์สิทธิ์นะครับ ซากสิ่งก่อสร้างโบราณสถานขนาดใหญ่ ซึ่งถูกฝังอยู่ใต้ดินบนเนินเขาของเกาะชวาตะวันตกในประเทศอินโดนีเซีย อาจเป็นสถาปัตยกรรมที่สร้างจากหินทั้งก้อนในธรรมชาติแห่งแรกของโลก โดยล่าสุดนักโบราณคดียืนยันว่ามันมีอายุเก่าแก่ราว 25,000 ปี ซึ่งเป็นสมัยเดียวกับยุคน้ำแข็งครั้งล่าสุดของโลก สิ่งก่อสร้างทรงพีระมิดนี้ตั้งอยู่บนเนินเขากุนุงปาดัง หรือภูเขาแห่งความรู้แจ้ง คาดว่าถูกสร้างขึ้นก่อนที่มนุษย์จะรู้จักเกษตรกรรม และก่อนกำเนิดแหล่งอารยธรรมแรกของโลกหลายพันปี แม้แต่มหาพีระมิดแห่งกิซ่าที่อียิปต์ และสโตนเฮนจ์ที่สหราชอาณาจักรก็ยังมีอายุน้อยเพียง 1 ใน 5 ของพีระมิดลึกลับแห่งอินโดนีเซียนี้เท่านั้น รายงานวิจัยระบุว่าทีมนักโบราณคดีจากสำนักวิจัยและนวัตกรรมแห่งชาติอินโดนีเซียและทีมนักวิทยาศาสตร์จากสถาบันเทคโนโลยีแห่งบันดุง ได้เผยหลักฐานจากการศึกษาวิเคราะห์ที่ยาวนานกว่า 10 ปี ซึ่งยืนยันว่าโครงสร้างคล้ายพีระมิดบนเนินเขากุนุงปาดัง มีอายุเก่าแก่ถึงยุคก่อนประวัติศาสตร์ และมีความเป็นไปได้สูงว่ามันคือพีระมิดขนาดใหญ่แห่งแรกของโลก กุนุงปาดังถือเป็นเนินเขาศักดิ์สิทธิ์ของคนในท้องถิ่น ส่วนยอดมีลักษณะคล้ายพีระมิดขั้นบันได โดยมีลานระเบียงซ้อนกันเป็นชั้นๆ สูงขึ้นไปจนถึงยอดเขา บริเวณโดยรอบยังมีแท่งหินที่ถูกตัดเป็นทรงสี่เหลี่ยมยาว วางกองระเกะระกะอยู่เกลื่อน ซึ่งอาจเป็นเศษหินที่คนโบราณสกัดมาใช้ในการก่อสร้าง ทีมผู้วิจัยระบุว่าความมหัศจรรย์ของพีระมิดแห่งกุนุงปาดังอยู่ที่โครงสร้างอันซับซ้อน ซึ่งเกิดจากการเจาะสกัดหินลาวาก้อนใหญ่บนปากปล่องภูเขาไฟที่ดับมอดแล้ว จนเกิดโพรงลึกเข้าไปในแกนกลางของภูเขาไฟ โดยมีการแบ่งส่วนของพีระมิดเป็นหลายชั้น จากยอดเขาลึกลงไปถึงใต้เนินเขา 30 เมตร ทั้งมีสิ่งก่อสร้างย่อยๆ ที่เป็นส่วนประกอบรวมกันทั้งหมด 4 หน่วย ซึ่งชั้นลึกสุดใต้ดินมีห้องโถงขนาดใหญ่ซ่อนอยู่ และอาจมีโบราณวัตถุล้ำค่าบรรจุอยู่ภายในก็เป็นได้ ผลการตรวจหาอายุของดินและหินในโบราณสถานดังกล่าวด้วยคาร์บอนกัมมันตรังสี พบว่ากุนุงปาดังอาจถูกสร้างขึ้นครั้งแรกเมื่อ 16,000 ถึง 27,000 ปีก่อน นับว่าเก่าแก่ยิ่งกว่าวิหารโกเบกลีโทเป สิ่งก่อสร้างจากหินก้อนยักษ์ในธรรมชาติที่ประเทศตุรกี ซึ่งมีอายุราว 11,000 ปี ทีมผู้วิจัยยังทำการสำรวจด้วยอุปกรณ์ขุดเจาะเรดาร์สแกนแบบทะลุทะลวงชั้นดิน อุปกรณ์สร้างภาพจากคลื่นแผ่นดินไหวและเครื่องถ่ายภาพรังสีเอ็กซ์ที่แสดงรายละเอียดเป็นภาพตัดขวางของโครงสร้างที่ถูกฝังอยู่ข้างใต้ ทำให้พบว่าโครงสร้างสี่หน่วยของพีระมิดแห่งกุนุงปาดัง ถูกสร้างขึ้นในยุคสมัยที่แตกต่างกัน โดยมีการทิ้งช่วงงานก่อสร้างไปนานนับพันปีหลายครั้ง ทั้งมีความเป็นไปได้ว่ามีการฝังกลบโครงสร้างในหน่วยเก่า ก่อนจะต่อเติมโครงสร้างที่เป็นหน่วยใหม่ด้วย โครงสร้างในหน่วยที่ 4 ซึ่งเป็นชั้นลึกสุด ถูกสร้างขึ้นมาก่อนในช่วงที่ตรงกับยุคน้ำแข็งกว่าหมื่นปีที่แล้ว ต่อมาโครงสร้างหน่วยที่ 3 ซึ่งประกอบด้วยแท่งหินคล้ายเสาจำนวนมาก ถูกสร้างขึ้นระหว่าง 7,900 ถึง 6,100 ปีก่อนคริสตกาล ซึ่งตรงกับยุคหินเก่าที่มนุษย์ดำรงชีพด้วยการล่าสัตว์และหาเก็บของป่า ยังไม่รู้จักการใช้เครื่องมือก่อสร้างที่ซับซ้อน หลังจากทิ้งช่วงไปอีกราว 1,000 ปี ทีมวิศวกรปริศนาจากยุคโบราณอีกคณะหนึ่ง ได้สร้างหน่วยที่ 2 ขึ้นเมื่อสมัยราว 6,000 ถึง 5,500 ปีก่อนคริสตกาล ส่วนการต่อเติมครั้งสุดท้ายเป็นการก่อสร้างหน่วยที่ 1 เมื่อราว 2,000 ถึง 1,100 ปีก่อนคริสตกาล สำหรับสาเหตุที่มีการฝังกลบโครงสร้างหน่วยเก่าก่อนต่อเติมหน่วยใหม่นั้น ทีมผู้วิจัยสันนิษฐานว่าอาจเป็นการอำพรางตัวตนที่แท้จริงของโบราณสถานแห่งนี้ โดยมีจุดประสงค์เพื่อรักษาส่วนดั้งเดิมให้รอดพ้นจากการถูกทำลาย หรือการเสื่อมสภาพตามกาลเวลา ทีมผู้วิจัยกล่าวสรุปว่า ผลการศึกษาหลักฐานที่รวบรวมเอาไว้ได้ในขณะนี้ เพียงพอที่จะชี้ชัดว่ากุนุงปาดังไม่ใช่เนินเขาที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติทั้งหมด แต่มีสิ่งก่อสร้างจากฝีมือมนุษย์รวมอยู่ด้วย โดยเนินเขาแห่งนี้จะต้องมีความสำคัญยิ่งยวดบางประการ ที่ดึงดูดให้มีผู้เข้ามาก่อสร้างและบูรณะปฏิสังขรณ์พีระมิดหลายต่อหลายครั้ง ตลอดช่วงระยะเวลาหลายพันปี อย่างไรก็ตาม ทีมผู้วิจัยยังไม่ทราบว่าที่แท้แล้วกุนุงปาดังคืออะไร และใครกันแน่คือคนโบราณผู้เปี่ยมอัจฉริยภาพแห่งวิศวกรรมศาสตร์ ผู้สามารถสร้างสิ่งมหัศจรรย์อย่างกุนุงปาดังขึ้นด้วยฝีมือช่างอันละเอียดประณีต ซึ่งเหลือเชื่อว่าจะเป็นฝีมือของมนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์ เมื่อหลายปีก่อนหน้านี้ ข่าวคราวเรื่องการค้นพบพีระมิดแห่งกุนุงปาดังที่มีอายุเก่าแก่หลายหมื่นปี ถูกมองว่าเป็นเรื่องโกหกหลอกลวง หรือไม่ก็มีความผิดพลาดในการตรวจหาอายุของวัตถุโบราณ แต่ก็มีคนจำนวนไม่น้อยมองว่านี่คือหลักฐานของอารยธรรมโบราณ ที่มีความเจริญรุ่งเรืองและก้าวล้ำทางเทคโนโลยียิ่งกว่ามนุษย์ปัจจุบัน ซึ่งอารยธรรมที่สูงส่งนี้เคยครองโลกในยุคดึกดำบรรพ์เป็นเวลาหลายล้านปีก่อนการถือกำเนิดขึ้นของมนุษย์ แนวคิดพิสดารเรื่องอารยธรรมของสิ่งมีชีวิตเหนือมนุษย์ หรืออารยธรรมของเอเลี่ยนที่อพยพมายังโลกซึ่งหายสาบสูญไปดังกล่าวเรียกว่าสมมุติฐานไซลูเรียน ซึ่งยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าพีระมิดแห่งกุนุงปาดังเข้าข่ายร่องรอยของอารยธรรมชั้นสูงยุคโบราณนี้หรือไม่ ในอนาคตอันใกล้นี้ ทีมผู้วิจัยของอินโดนีเซียมีแผนที่จะขุดเจาะลึกลงไปใต้เนินเขากุนุงปาดัง จนถึงโถงใหญ่ในหน่วยที่ 4 ซึ่งกว้างถึง 15 เมตร และมีเพดานสูงถึง 10 เมตร เพื่อให้เกิดรูที่สามารถหย่อนกล้องลงไปสำรวจภายในได้ โดยคาดว่าอาจมีโบราณวัตถุบางอย่าง ที่นักโบราณคดีอาจจะใช้เป็นเบาะแสในการค้นหาประวัติความเป็นมาที่ถูกต้องของพีระมิดลึกลับแห่งนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ